พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Maple Rush เกมมือถือแนว Idle อาร์ พี จี กราฟิกน่ารักน่ารักครับ ส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ คือเกมเนี้ยตัวละครเขาสู้เองอะไรเองอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสู้บอสไม่ไหวเขาก็จะวนฟาร์มอยู่ด่านเดิมครับ เราสามารถกดตรงเนี้ยเพื่อให้เขาไปท้าสู้กับบอสได้นะครับ และในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการถูตะเกียงอ่าอย่างกับอาลาดินเลยพอเราถูตะเกียงก็จะมี item drop ออกมานะครับ เราก็ต้องทำการเปรียบเทียบว่าของเดิมที่เราใส่อยู่เนี่ยมันดีกว่าของใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันดีกว่าเนี่ยก็สวมใส่ ถ้ามันไม่ดีกว่าก็ขายทิ้งไปแบบนี้ แล้วเราก็ถูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับ ก็มันจะทำงานควบคู่กัน ด้านบนมันสู้ให้ฟาร์มของให้เก็บเวลให้ใช่ไหมครับ ด้านล่างเราก็ถูตะเกียงไป หาของใหม่ๆไปติดตั้งให้กับเห็ดของเรานั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นไปจนถึงเลเวลสิบหกอ่ะ มันจะมีคำสั่งอัตโนมัติ ก็คือถูตะเกียงแบบไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าเราจะเจอของที่มันมีระดับตามที่เราต้องการ เช่น สีฟ้าก็จะหยุดให้เราเปรียบเทียบไอเทมก่อนว่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วดูเกมนี้เป็นไงระดับความ rare เนี่ยมีเป็น สิบ สิบเลยครับ ที่ดีที่สุดในตอนนี้คืออันนี้ครับ เคลือบธุลีทองคำนอกจากนี้เรายังสามารถกรองได้ด้วยนะครับว่าไอเทมที่เราอยากได้เนี่ยให้มันมี status อะไรแล้วค่อยหยุดพิจารณา แต่ว่าช่วงแรกนี่เน้นทั้งหมดไปก่อนแล้วกดเริ่มได้เลย แค่นี้แหละตัวเกมก็จะทำการถูตะเกียงให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับเราก็คอยพิจารณาไอเทมที่เขาสุ่มมาให้เนาะเนี่ยแหละวิธีการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นราวๆนี้นะครับอุ้ยโอ้โหอันนี้ได้สีม่วงใส่ไปก่อน และตะเกียงก็ไม่ใช่ว่าจะถูได้เรื่อยๆนะตะเกียงเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกอยู่ด้านล่างว่าถูได้กี่ครั้งนะครับแล้วมันได้มาจากอะไรบ้างใช่ไหมครับก็ได้มาจากการทำ quest เอ่ยนะครับหรือว่านี่นี่นี่รางวัล idle เนี่ยตรงกลางหน้าจอเลยเห็นไหมอ่าสามารถกดรับได้เลยนะครับแล้วตะเกียงเนี่ยมันมีเลเวลของมันด้วยเห็นไหมครับเห็นเลเวลห้าไหมอ่าเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับคือเราต้องมีเงินก่อนแล้วก็มาซื้อจนครบ ถ้าเป็นช่วงแรกจะมีแค่สองช่องถ้าเกิดเลเวลห้าขึ้นไปจะมีสามช่องก็พูดง่ายๆใช้ตังค์ หกหมื่นสามพัน แล้วเวลาเราอัปเกรดต้องรอเวลาด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมีตั๋วที่สามารถเร่งความเร็วได้ตัวเกมมีแจกเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตะเกียงเราหมดอ่ะเราทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับอ่ะไปกดที่กลางหน้าจอเลยครับมันคือรางวัล idle นั่นเองครับจะมีการผลิตตะเกียงให้เราด้วย หรือไปดูด้านซ้ายก็ได้นะครับด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวก quest นั่นแหละทำ quest ตามที่เขาบอกบางภารกิจจะได้รับตะเกียงด้วยนะครับหรือนี่เลยนี่เลยมาดูที่ dungeon นะครับไอ้ dungeon เนี่ยมันก็จะมี dungeon แรกเลยนะครับจะได้ตัวของตะเกียงด้วยซึ่งตรงนี้มันคือ dungeon ประจำวันนั่นแหละถ้ามีกุญแจก็เข้าไปลุยได้เลยนะครับ ส่วนการต่อสู้ในนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากด้านนอกนะครับพยายามทำทีมให้เก่งเข้าไว้ก็ไม่น่ามีปัญหา ไหนๆก็พูดถึง dungeon แล้วนะครับเกมนี้มันมี arena ด้วยนะอยู่ด้านซ้ายบนเห็นไหมครับนั่นแหละก่อนจะไปบวกกับใครเนี่ยดูค่าพลังด้วยนะครับแล้วค่าพลังเราดูตรงไหนเออจริงๆเราต้องไปดูด้านนอกนะด้านซ้ายบนเห็นไหมครับเออใกล้ๆชื่อของเรานั่นแหละครับนั่นคือค่าพลังของเราจำไว้นิดนึงก็แล้วกันของผมประมาณแสนสามเนาะงั้นก็เดี๋ยวไปลองท้าทายผู้เล่นอื่นดูเลยกันแล้วกันนะครับโอ้โหคนนี้ใกล้เคียงกับผมเลยถ้าเป็นสีเขียวคือใกล้เคียงหรือว่าอ่อนกว่าเนาะสีแดงคือจะเก่งกว่างั้นก็มาตีคนนี้แล้วกันนะครับมาลองดู สู้กันยังดูเดือด อืมไม่น่ามีปัญหาครับแป๊บเดียวเลือดเขาหายไปครึ่งหลอดแล้วเวลาสู้ราวๆสองนาทีเท่านั้นนะฮะ แต่ผมไม่เคยสู้ถึงสองนาทีเลยครับแป๊บเดียวก็ตัดสินกันได้แล้ว ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับมันจะอยู่ในเมนูบ้านนะครับช่วงแรกก็จะเปิดแค่สองอันนะครับอันแรกก็คือภูเขาแร่ธาตุอันนี้คือเอาไว้ขุดแร่นั่นเองนะครับผมนั่นแหละก็ขุดๆไปเรื่อยๆแล้วแร่พวกนี้เอาไปทำอะไรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างๆกันเลยครับจะมีส่วนเทคโนโลยีอยู่เราสามารถที่จะมาอัปเกรดความสามารถต่างๆเพิ่มเติมได้เช่นพลังชีวิตพื้นฐานแบบนี้เห็นไหมความเร็วรับเสียมก็คือเราจะได้รับของที่ใช้ในการขุดแร่เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยอัพอันนี้ก่อนเนาะจะได้เสียมเยอะๆเร็วๆแล้วก็อัพอันนี้ด้วยนะครับจะได้ขีดจำกัดเสียมบวกห้าครับแล้วเราค่อยไปอัพ status ที่เหลือนะครับผมและเวลาอัปเกรดนะครับมันจะใช้เวลาด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถดูโฆษณาเพื่อที่จะข้ามเวลาได้สามสิบนาทีหรือว่ากดเร่งก็ได้มันจะใช้ตั๋วนะครับตัวนี้ก็ได้จากกิจกรรมต่างๆทั่วไปนั่นแหละหรือกดตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็คือขอความช่วยเหลือจากสมาชิกกิลด์นั่นเองครับซึ่งเกมนี้มีระบบเพื่อนกับกิลด์ด้วยนะเดี๋ยวค่อยนำเสนอทีหลัง ถ้าเกิดว่าตะเกียงหมดแล้วเรายังผ่านด่านต่อไปไม่ได้อีกทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับไปที่ร้านค้าได้เลยครับด้านขวาล่างนะครับเขาจะมีให้เราเปิดกระชับปองซึ่งเกมนี้เขาแจกตั๋วมาค่อนข้างเยอะแล้วกระชับปองเกมนี้มีเลเวลด้วยนั่นหมายความว่าช่วงแรกเนี่ยเปิดเปิดไปเถอะมันจะไม่ได้ของดีแน่นอนนะครับเราก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าเลเวลมันจะอัพนั่นเองครับผมอันนี้มีตั๋วเท่าไหร่เปิดให้หมดอ่าเริ่มมีสีน้ำเงินขึ้นมาแล้วครับแสดงว่านี่ไงตู้ขึ้นเลเวลสามแล้วครับจะเริ่มเจอสีน้ำเงินแล้ว ส่วนตู้กระชับปองจะมีอยู่สองตู้นะครับก็คือตู้ skill ก็เอาไปติดตั้งให้กับเห็ดของเราได้จะได้ใช้ skill ออกมาแบบนั้นแล้วก็สหายอันนี้ก็คือจะเป็นคนที่ออกมาช่วยรบนั่นเองครับมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ทีนี้ให้เรามาที่คำสั่งตัวละครนะครับอันนี้จะเอาไว้ใช้ในการติดตั้ง skill หรือว่าเสริมแกร่งครับสบายมากเลยกดทีเดียวอัปเกรดให้หมดเลยเห็นไหมเออแล้วก็ไปใช้คำสั่งติดตั้งทีเดียวก็ได้นะครับนี่นี่นี่เขาจะติดตั้งที่ดีที่สุดให้เราเลยแล้ว skill slot ต่อไปได้จากอะไรก็ได้จากการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเดี๋ยวก็จะปลดล็อกออกมา เออและเกมเนี้ยมันมีการวิวัฒนาการเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับแต่ว่าต้องเลเวลสามสิบก่อนถึงจะทำการเปลี่ยนอาชีพได้แล้วเกมเนี้ยมันมีหลายอาชีพมากเลยเห็นไหมดูดิมันจะเริ่มมาแยกกันตอนเลเวลสามสิบอะครับนี่ไงเห็นไหมเลือกได้เลยเป็นนักสู้มือธนูหรือว่านักเวทแล้วพอเลเวลหกสิบก็จะแยกย่อยไปอีกว่าจะเป็นสายอะไรเห็นไหมครับเนี่ยดูดิพอเปลี่ยนอาชีพแล้วเป็นไงครับดูดีกว่าเดิมมากครับไม่ใช่เห็ดอีกต่อไปแล้วส่วนต่อมาคือสหายนะครับอันนี้ก็คือที่เราไปเปิดกระชับปองมาเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะกดเสริมแกร่งทีเดียวเหมือนเดิมครับแล้วก็กดติดตั้งทีเดียวอันนี้ก็จะเหมือนกับ skill นั่นแหละไม่ค่อยแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดใครมาเล่นช่วงแรกๆนะครับเขาจะมีสัตว์เลี้ยงแจกสองตัวเป็นระดับสีทองกับสีม่วงเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปรับได้ที่จดหมายจดหมายจะอยู่ที่รูปของตัวละครเราด้านซ้ายบน เสร็จแล้วก็นี่เห็นไหมมีคำสั่งอีเมลอยู่นะครับก็รับได้เลยครับผม หลังจากนั้นให้ไปเช็คที่ระบบ quest ด้านซ้ายบนด้วยนะครับ เพราะว่าไอ skill ที่เรามีการอัปเกรดหรือว่าเราได้มาเนี่ยมันจะสามารถมาลงทะเบียนได้เอาพูดง่ายๆคือเราจะทำซึ่งมันจะทำให้เราได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้จะมีผลทั้ง skill กับสหายนะสำหรับระบบเพื่อนและกิลนั้นจะอยู่ที่ครอบครัวนะครับผมอ่ะเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีกิลให้เข้าก่อน แต่อันนี้ผมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะเจอผู้เล่นอื่นได้ที่นี่เลย เราคลิกดูได้นะครับว่าคนนี้เนี่ยเป็นใครนะครับแต่คลิกไม่โดนขอโทษอ่ะคลิกใหม่นี่เห็นไหมเราสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าแชทกับเขาได้ด้วยทำการท้าประลองกับเขาได้ด้วยนะครับ และในนี้ก็จะมีพวก quest ประจำวันด้วยครับ เช่นถ้ำเพลิงเดือดก็คือการลง dungeon นั่นเองครับ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย Crazy Battle ครอบครัว แต่ว่ามันยังไม่เปิดนะฮะ แล้วก็มีอันนี้ปลาหัวโตยู่ยี่ อันนี้โอ้โหต้องให้เซิร์ฟเวอร์เปิดไป สาม วันก่อน มาเล่นวันแรกก็หมดสิทธิ์นะครับ ต้องรอ แล้วกิจกรรมพวกนี้พอเราเข้าร่วมได้แล้วเนี่ยก็จะได้รับแต้มกิลมาใช่ไหมล่ะ ก็เอาแต้มพวกนี้เนี่ยครับมาแลกที่ร้านค้าครอบครัวได้เลยครับ จะเห็นว่ามันมีตะเกียงขายด้วย เร่งความเร็วก็มีเงินก็มีตั๋วเปิดกาชาปองอะไรพวกนี้ก็มีครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นปราสาทกิลด้านบนนะครับผมในนี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะอันแรก list สมาชิกดูอย่างเดียวครับผม อันที่สองความช่วยเหลือครอบครัว ก็คือถ้าเกิดมีใครกำลังวิจัยหรือว่าทำอะไรอยู่ที่มันต้องใช้เวลา เรากดช่วยเหลือได้ที่นี่นั่นเองครับแล้วจะได้รับแต้มกิลด้วย ส่วนนั้นต่อมาบริจาคให้ครอบครัวนั่นเองครับก็บริจาคฟรีด้วยเนาะได้รับรางวัลเพียบเลย ส่วนนั้นสุดท้ายจัดการครอบครัวนะครับ อันนี้คือสำหรับออกจากกิลนั่นแหละ ยกเว้นคนที่เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยก็อาจจะทำได้มากกว่านั้น และนี่คือคือคร่าวๆของเกมนี้นะครับ ใครที่ชอบแนว Idle กราฟิกน่ารักน่ารักก็โหลดมาเล่นได้ครับเพลินดีครับผม ส่วน option ของเกมนี้จะอยู่ด้านซ้ายบนนะที่เป็นรูปของเรานั่นแหละรูปเห็ด แล้วก็คลิกเข้าไปที่รูปเห็ดอีกทีนึง อ่าก็จะเจอ option แล้วเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขชื่อแก้ไขเพศนู่นนั่นนี่นะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ หรือใครมี item code นะครับก็มากรอกได้ที่นี่นะครับ ใครจะเปลี่ยนบัญชีจะผูกบัญชีจะลบบัญชีก็ทำได้ที่นี่เลยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากจะเล่นภาษาไทยก็ให้มาที่ตั้งค่าก่อนนะครับ มันจะมีเมนูด้านบนสุดนะครับที่สามารถให้เราเปลี่ยนภาษาได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีภาษาไทยด้วย ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมปิดก็คือเสียงเอฟเฟกต์ครับ เพราะว่าตัวละครมันสู้ตลอดเวลาไงผมรำคาญก็เลยปิดไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือสั่นจออ่าสั่นจอนี่ถ้าเกิดใครเป็น motion sickness ก็อาจจะมาปิดตรงนี้ได้นะครับ